นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา unbox สิ่งนี้นะคะ Medicube ค่ะ อ่านว่า Medicube อุ๊ย <laughs> ตกใจจนหล่นเลย มีอะไรบ้าง หน้าตามันเป็นยังไง เจ้า Medicube นะคะอ่ามันมีหลักๆสองรุ่นนะคะ ก็คือรุ่น Ultra Tune แล้วก็ที่เราได้มาคือรุ่น Ultra Tune แล้วก็รุ่น Booster Pro นะคะเอ่อแต่ว่าที่คนนิยมซื้อที่เราดูมาในรีวิวที่แบบคนไทยนิยมก็จะเป็นรุ่น Booster Pro แต่เราอะไม่ได้ตามกระแสค่ะ รุ่น Ultra Tune นี่ไม่ค่อยคนรีวิวน้อยกว่า แต่ว่าเราอะไปเพื่อรุ่นนี้โดยเฉพาะ คือความแตกต่างกันของรุ่น Booster Pro กับรุ่น Ultra Tune เนี่ยคือเทคโนโลยีของมันนะคะ อันนี้เราซื้อเป็น Ultra Tune นะคะ มีสีเดียวนะคะ อย่างรุ่น Booster Pro ที่คนนิยมอะมันมีให้เลือกหลายสี มีแบบสีชมพูสีอะไรน่ารักน่ารักเต็มเลย แต่ว่ารุ่น Ultra Tune เนี่ยมันจะมีแค่สีขาวสีเดียว นี่นะคะ Ultra Tune นะคะ Medicube Ultra Tune ค่ะ วิธีการใช้นะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงเรากดปุ่มแล้วก็เป่าค่ะ แล้วมันก็จะแห้งไม่ใช่ค่ะ มันใช้กับหน้านะคะ อันนี้ก็นี่ค่ะ นี่เป็นลักษณะอ่านะคะ ก็อันนี้คือจะเป็นหัวนวดนะคะ มันจะเป็นลูกกลิ้งนวดนะคะ แล้วก็เอ่อเครื่องก็คือใช้งานง่ายมากเลย เพียงเพื่อนๆชาร์จแบตให้เต็มก็จะสามารถเปิดใช้ได้แล้ว วิธีการใช้ก็คือกดปุ่มปุ่มตรงนี้ค่ะ กดค้างไว้ เครื่องก็จะเปิดค่ะ เลเวลหนึ่งนะคะ ก็คือมันมีให้เลือกห้าเลเวล แต่เขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดคนเริ่มใช้ใหม่ๆ ก็แนะนำที่เลเวลหนึ่งก่อน อ่า ถ้าเกิดว่าชำนาญการแล้วก็ปรับไปได้เลยค่ะถึงเลเวลห้านะคะ โดยเขาก็จะแนะนำให้ใช้อย่างเงี้ยค่ะ กลิ้งกับหน้า เอ่อ ครั้งละสิบนาทีนะคะ เขาก็แนะนำให้ใช้ข้างละห้านาทีค่ะ ทำไปทั่วบริเวณ อันนี้เราทำแบบคร่าวๆให้ดูนะคะ ไม่ได้แบบจริงจัง ถ้าใช้เองจริงๆอาจจะต้องแบบหมุนให้ละเอียดกว่านี้ ก็ประมาณนี้ค่ะ มันก็จะรู้สึกอุ่นๆที่ผิวอะค่ะ ก็จะมีแสงเนาะ เดี๋ยวเราลองปรับเลเวลสองให้ดูนะคะ
Level two. Level three.
นี่ก็เลเวลสาม
Level four. Level five.
เลเวลห้า เดี๋ยวเราเลเวลห้าเลยนะคะ ก็จะประมาณอย่างนี้ ไม่มีความรู้สึกอะไรค่ะ รู้สึกแค่อุ่นๆ ตกลงมันดีหรือไม่ดีไม่รู้ <laughs> ก็ใช้งานง่ายประมาณนี้ค่ะ นี่เลเวลห้าแล้วนะคะ ไม่รู้สึกอะไรเลย เอ๊ะ ตกลงมันดีหรือเปล่า
Level one.
ปิดก็คือกดแช่ค่ะ มันก็จะปิด อ่ะ ทีนี้เราจะมาบอกเกี่ยวกับรายละเอียดของเครื่องนะคะ ว่าทำไมเราถึงเลือกรุ่นที่เป็น เอ่อ Ultra Tune นะคะ ทำไมเราถึงไม่เลือกรุ่นที่เป็น เอ่อ Booster Pro นั่นมันเป็นเพราะว่าที่มาว่าวัตถุประสงค์ที่เราต้องการเอามาใช้ค่ะ คือของส่วนตัวเราเนี่ยรู้สึกว่าอยากได้ความ tightening tightening คือแบบผิวยกกระชับ อยากให้หน้ามันยกขึ้น รู้สึกว่าเริ่มกังวลว่า เอ่อ หน้ามันเริ่มตก มันเริ่มหย่อนอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะไปเข้าคลินิกไปเลยก็ได้ เครื่องของคลินิกแน่นอนว่าพลังงานต่างกันคนละเรื่องนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสำหรับใช้ที่บ้านเป็น Home Use เพราะฉะนั้น เอ่อ ความเห็นผลใดๆ แน่นอนว่าไม่สู้เครื่องที่คลินิกอยู่แล้ว เรารู้ในจุดนี้ อันนี้ต้องเซตเป้าหมายว่าเข้าใจจุดนี้ก่อน แต่ว่าอันนี้มันจะสามารถใช้ได้ทุกวันใช้เองที่บ้าน แล้วก็เป็นเหมือนกับว่า maintain ไปเรื่อยๆ ใช้จะวันละกี่รอบก็ได้ คืออันเนี้ยอ่าตัว Medicube เขาก็อาจจะแนะนำใช้วันละรอบค่ะ แต่ว่าส่วนตัวเรารู้สึกว่าเทียบกับพลังงานของเครื่องคลินิกแล้วเราว่าใช้วันละสี่ห้ารอบยังได้เลยนะคะ เพราะว่ามันต่างกันมากๆเลย อ่าทีเนี้ยรุ่น Booster Pro เนี่ย อันนี้แอบก้มดูโพยรุ่น Booster Pro เนี่ยมันจะมี สี่ ฟังก์ชันนะคะ แต่ว่าหลักๆพูดให้เข้าใจง่ายเนี่ยไอตัว Booster Pro เนี่ยมันหวังผลเพื่อการเหมือนผลักครีมเข้าผิวเอ่อเราก็อาจจะลงครีมก่อนแล้วก็ใช้ตัว Booster Pro เนี่ยในการผลักให้ครีมมันซึมเข้าผิวดีขึ้นนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องใช้กับครีมอะไรเลย อันนี้ใช้กับหน้าแห้งๆได้เลยนะคะเอ่อมันเป็น อาร์ เอฟ อาร์ เอฟ เนี่ยเป็นเทคโนโลยีกลุ่มที่เรียกว่า radio frequency นะคะ โดยที่ว่าอ่ะมันก็จะเป็น bipolar คือพลังงานมันจะปล่อยอยู่ระหว่างหัวปล่อยพลังงานก็คือ เอ่อออกจากหัวหนึ่งดีกลับเข้าอีกหัวหนึ่ง แล้วก็ตัว Medicube เนี่ยเขาบอกว่าเครื่องมันลงไปได้ที่ความลึกประมาณสามมิลลิเมตรนะคะ ก็คือว่า cover ผิวชั้นตื้นชั้น dermis ชั้นหนังแท้เนี่ยได้นะคะ ก็เราต้องการจะแบบ tightening ยกกระชับผิวที่ชั้น epidermis แล้วก็ชั้น dermis ซึ่งแล้วก็มันก็จะกระตุ้นคอลลาเจนได้ เพราะฉะนั้นเครื่องนี้ตอบโจทย์เรา เราไม่ได้ต้องการความผลักวิตามิน คือจะบอกว่าส่วนตัวไม่ได้เชื่อว่าการผลักวิตามินมันจะดีกว่าการไม่ผลัก คือไม่ไม่คิดว่ามันจะทำได้ต่างกันกับการทาครีมปกติขนาดนั้นอ่ะเราไม่ได้เชื่อจุดนั้น แต่ว่าใครเชื่อก็ซื้อรุ่น Booster Pro ก็ได้อ่ะแต่รุ่น Booster Pro เนี่ยมันจะมี สี่ โหมดนะคะ มันก็จะมีโหมดที่เป็น Micro Current หรือว่าโหมด เอ็ม ซี นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่ามีปล่อยพลังงานไฟฟ้า เพื่อจะแบบ plump up ผิว ผิวจะได้ฟูๆขึ้น ได้นะคะ แล้วก็จะมีโหมดที่เป็น Derma Shot ก็จะมีปล่อยแบบเอ่อ EMS ก็คือกระตุ้นเอ่อช่วยยกกระชับผิว ช่วยเรื่องของผิว sagging ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีโหมดที่เป็น Air Shot ที่เป็น Electric Needle เขาเชื่อว่าเหมือนปล่อยกระแสไฟฟ้าแล้วแบบเหมือนเป็นเข็มที่เจาะรูลงไปบนผิวให้เกิดแบบ micro holes เขาบอกว่าอย่างนั้นก็จะแบบเป็นเข็มเล็กๆจิ้มลงไปในชั้นผิวนะคะเอ่อแล้วก็จะทำให้เหมือนกับว่ารูขุมขนกระชับขึ้นอ่าแล้วก็จะมีโหมดเอ่อ electroporation ที่ เขาบอกว่ามันจะไปเหมือนกับว่าเปิดผิวให้รับสกินแคร์ได้ดีขึ้นสี่โหมด ส่วนตัว Ultra Tune นี่ก็จะเป็นเน้นเรื่อง อาร์ เอฟ เลย อาร์ เอฟ ใครอยู่ในวงการ aesthetic ก็จะรู้ว่า อาร์ เอฟ คืออะไร ก็เนี่ยแหละค่ะคือเครื่อง อาร์ เอฟ ที่ใช้เองที่บ้านก็ตอบโจทย์ค่ะ เดี๋ยวจะใช้ต่อเนื่องแล้ว ถ้ามันดีเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีนึงว่าความรู้สึกหลังใช้เป็นยังไงนะคะ แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่เราได้แถมมาค่ะ เขาก็จะมีให้ นี่ค่ะเป็น ผ้าเหมือนกับว่าแอลกอฮอล์นะคะกระดาษเป็นแบบทิชชู่แอลกอฮอล์แล้วก็ได้คอลลาเจนแมสนะคะ แล้วก็ได้ พวกแบบเดี๋ยวนี้เขานิยมเป็นแบบ toner pad เนาะที่เนี่ย เดี๋ยวนี้คนนิยมใช้แบบ toner pad อย่างเงี้ยเป็นแบบเหมือนสกินแคร์ที่อยู่ในเอ่อ เป็นเหมือนอยู่ในแผ่นสำเร็จรูปแล้วก็ใช้เช็ดหน้า หรือว่าจะใช้แปะแมสก็ได้นะคะ ก็ได้เป็นแบบแมสมาเต็มเลย ประมาณนี้ค่ะสำหรับ Medicube ค่ะ อ่ะเมื่อกี้เกือบจบ แต่ว่ายังไม่จบนะคะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ เราลืมรีวิวสิ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่า เอ๊ะ ซื้อเครื่องเราไม่มีสายชาร์จให้เหรอคะ มีนะคะ สายชาร์จอยู่ในกล่องนี้ค่ะ ก็คือมันมาในกล่องที่เป็นเซตของมันเลย นี่นะคะ ก็จะเป็น ยู เอส บี ชาร์จ นี่ค่ะ ก็คือชาร์จอ่ะชาร์จละก็คือชาร์จกับ ยู เอส บี ได้เลย แล้วก็มีเป็นแบบคู่มือการใช้งานมาให้นะคะ นี่ค่ะ ซูมเห็นไหมคะ เห็นชัดไหม เนี่ยเขาก็จะมีแนะนำนะคะ ว่าเราจะแบบว่าใช้กับบริเวณไหนยังไงบ้างนะคะ ก็ดูจริงจังนะคะเนี่ย รู้สึกว่ามีหลักการการใช้งานเหมือนเข้าคลินิก <laughs> วันนี้พูดไม่ชัดรู้สึกว่ามีหลักเป็นหลักการการใช้งานเหมือนเราไปเข้าคลินิกไหมคะ มีแบบว่า แนวแนวการวนเครื่องนะคะ ดูจริงจัง ดูดีค่ะดูดี โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ